เอวังเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณะสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตะถะ โข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจานิเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโกปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโกปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจานิเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโกปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตปานิเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโกปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจานิเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโกปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตปันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ
เป็นยังไงบ้างอะโยม นงนุช อาการ
อาการก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะแต่ว่ามันจะว่าคือเมื่อวานนะดีขึ้นชัดเจนวันนี้มันก็ทรงๆเหมือนเมื่อวาน มันยังมีอาการเจ็บบ้าง
ก็ต้องทานยา
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร ก็มีแต่ทุกข์ก็แก้ทุกข์
แล้วก็
แล้วใจ เกิดโทสะไหม
โอ้ยใจมันไม่มี
ไม่เคยนิ่ง
มัน โทสะที่เกิดเนี่ยมันก็มีอะค่ะแต่มันระดับที่แบบ เบามากเลยเพราะว่าความเจ็บเนี่ยมัน
อ๋อไม่
น้อยลง มันน้อยลงเยอะ
อ๋อ
จนไอ้ที่โทสะแรงๆที่มัน ตอนที่ยังไม่ได้ทานยา มันไม่เกิดแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ดีขึ้นว่างั้นเถอะ
ฮะ
และได้เรียนรู้จากกิเลสมันบ้างไหม ที่มันอยากหาย ทุกข์ก็ไม่ชอบ
ตอนที่มัน ปวดแรงๆอะอันนั้นน่ะ แล้วมันก็อยากหาย แต่ตอนนี้มันเหมือน
ใช่
ธรรมดาธรรมดาแล้วอะค่ะ มันไม่ได้
ก็ดีแล้ว ได้เรียนรู้กับเขา เขาเป็นอย่างนี้แหละ ไปตามเหตุปัจจัยเขา
ค่ะ พระอาจารย์เมื่อวานโยมฟังแล้วโยมไม่แน่ใจว่าโยมจะเข้าใจ
ตรงไหนอ่ะ
คือ คือโยมเข้าใจอย่างนี้นะคะว่าถ้าขณะที่เราถ้าเอายกตัวอย่างที่ โยมรู้อะค่ะ ถ้าเราขณะที่เรามีความรู้สึกตัวอยู่เนี่ยแล้วก็รู้ รู้เป็นนามรู้เป็นรูปเนี่ยออกมารู้ที่รูปเนี่ยมีความรู้สึกตัวไอ้ขณะนั้นเนี่ยไอ้จิตที่มีโทสะมันไม่มีมันมีแต่รู้สงบ เฉยๆ เสร็จแล้วพอความรู้สึกตัวหลุดไป แล้วความเจ็บมันมา โยมก็โอ๊ยอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ รู้ไอ้ความเจ็บอันนั้นแล้วโอ๊ยแล้วก็ จิตมีโทสะมันก็เกิด เราก็ควรคือจากที่ฟังพระอาจารย์เมื่อวานนะเราก็ วิธี ดูนามก็คือนามเป็นทุกข์อ่ะก็คือรู้ว่าจิตมีโทสะ แล้วไอ้โทสะเนี้ยมันเป็นนาม แล้วก็
ความรู้สึกที่มันไม่ชอบนั่นแหละเป็นนาม
ความรู้สึกที่ไม่ชอบ ที่ไม่ชอบ ก็คือตัวโทสะนี่ไง
ก็ใช่สิ
เป็นนาม
แต่ไม่ต้องไปบอกมันว่าตัวนี้คือโทสะ แต่ความรู้สึกที่มันไม่ชอบมันแหละ ดูความรู้สึกตัวนั้น
ดูความรู้สึกที่มันไม่ชอบ
แต่ไม่ต้องไปบอกมัน ว่าเป็นโทสะ นะ ให้ดูความรู้สึกตัวนั้นแหละ แล้วความรู้สึกที่มันไม่มี โทสะ
อ่า
มันเป็นยังไงอันนั้นนะ มันก็ไม่มีชื่อไม่มีอะไร เป็นปกติธรรมดานั่นแหละ แล้วความรู้สึกตัวก็เหมือนกันมันก็ไม่ได้มีชื่ออะไร แต่เวลาพูดตอนนั้นนะที่มีชื่อแต่ความรู้สึกจริงๆมันไม่มีชื่อมันเป็นใบ้ แบบดูหนังใบ้อะ
อืม
ดูความรู้สึกที่มันเป็น รู้สึกชอบไม่ชอบสุขทุกข์อะไรอย่างนั้นแหละความรู้สึกตัวนั้นแหละ
ดูความรู้สึก
แต่เวลาพูดมันต้องพูดถึงตัวสภาวะ
ค่ะ
ที่ตัวนี้มันเรียกอะไร
ค่ะ
นะ แต่เวลาที่ดูความรู้สึกจริงๆไม่ต้องบอกมันเป็นอะไร
อ๋อค่ะค่ะ แค่รู้มัน แล้วก็รู้แบบ รู้แล้วก็ปล่อยใช่ไหมคะ
ใช่ก็มันไปมันเองอารมณ์ไหนมามันก็ไป
อ๋อ
มันไม่ได้รู้อยู่ตลอดหรอก และทุกข์มันก็ไม่ชอบใช่ไหมฮะ แล้วความรู้สึกตัวมันก็มารู้สองอย่างนี่บอกแล้ว มารู้เป็นรูปอะไรอ่ะเนี่ยอย่างตอนนี้รู้สึกตัว ในรูปที่ยืน มันก็มาสองอย่างอย่างนี้แหละ และที่มันทุกข์อ่ะ ที่มันไม่ชอบอ่ะ มันมาอย่างเดียว
ค่ะ
เราไม่ชอบ
ค่ะ แล้วก็
มันก็มีสองอย่างนี่แหละนะ แล้วพอความรู้สึกตัวมารู้สึกตัวที่ รูป ยืนเดินนั่งนอน ส่วนเวลาที่มันไม่ชอบ ความรู้สึกตัวก็มารู้ที่มันไม่ชอบ นามดูนาม แต่ถ้ามาดูรูปนามดูรูป แล้วต่อไปมันก็รู้ทั้งรูปทั้งนาม ธรรมชาติที่มันรู้อ่ะ เป็นนาม ความรู้สึกตัว มันเป็นนาม
ค่ะ ค่ะ
และตัวที่มันไม่ชอบก็เป็นนาม
ค่ะ
โทสะนั่นแหละเป็นนาม หรือโลภะก็เป็นนาม
อืม
ก็มีรูปกับนามอย่างนี้แหละ นี่นะ
แสดงว่าเราดูนามเสร็จเราก็มาดูรูปอย่างนี้เหรอ
มันไม่ได้เสร็จอย่างนั้นหรอก มันไปมันเองอ่ะ ไอ้ที่บอกนี่มันคือบอกให้รู้ว่าตัวนี้คือความรู้สึกตัวมันรู้รูป
อืมค่ะ
แต่เวลามันไม่ชอบความรู้สึกตัวมันก็ไปรู้นาม
เออค่ะ
นั่นแหละมันมีสองอย่างเนี่ยมันมีตัวรู้กับอารมณ์ที่ถูกรู้
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยอย่างความรู้สึกตัวมันรู้รูปที่ยืน เนี่ยรูปที่ยืนเป็นอารมณ์ แต่เวลามันไม่ชอบความรู้สึกตัวก็ไปรู้นาม ที่มันไม่ชอบ นามโทสะตัวนั้นแหละ ก็มีอย่างนี้สองอย่างนะ แล้วไม่ใช่มันจะไปย้ายไปไหนเราประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอารมณ์มันไปเอง มันไม่ได้รู้อย่างนี้ตลอดหรอก เนี่ย มันไม่ได้รู้อย่างนี้ตลอดเพราะว่ามันมีอารมณ์ไหนมามันก็ไป แต่ถ้ารู้ตลอดมันก็ผิดปกติของมัน เพราะเราไปเพ่งไปจ้องมัน
อ่าฮะ
เนี่ยแค่รู้สึกรู้เท่านั้นแหละ ต่างกับที่มันไม่รู้ และตอนที่มันไปอารมณ์อื่น ทวารอื่นก็ มารู้สึกตัวใหม่ เนี่ย มารู้สึกตัวที่ปัจจุบันตรงนี้บ่อยๆหรือว่าเวลามันคิดนึกปรุงแต่ง ฟุ้งซ่านนะเหล่านั้นก็เป็นนามธรรมเหมือนกัน
อ่า
ก็ดูความรู้สึกที่มันคิดนึกปรุงแต่งมันเป็นนาม ดูความรู้สึกตัวที่มันรู้ที่มันฟุ้งซ่านไป ตัวฟุ้งนั้นก็เป็นนาม ไม่ใช่ดูเรื่องนะ ดังคิดนึกปรุงแต่งมันมีเรื่อง แล้วก็ความรู้สึก แล้วก็ฟุ้งซ่าน มันก็ไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ไม่ได้ดูนั้นนะไม่ได้ดูเรื่องนะ
ค่ะ
แต่ดูที่ความรู้สึกที่มันฟุ้งซ่าน เหมือนดูนามที่มันกำลังคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่าน แล้วก็นาม ไม่ชอบนามโกรธเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกัน เนี่ยเรียกว่านามดูนามก็คือมาดูนามฟุ้งนามง่วงนามโกรธ นามไม่ชอบตัวนี้แหละ
อืม
เนี่ยมันต้องเรียนรู้ของมันมีอย่างนี้แหละ ไม่ใช่รู้ไม่ได้ไม่ต้องดูไม่ใช่อย่างนั้นนะ ต้องเรียนรู้กับเขาทุกกระบวนท่า เนี่ย เพราะว่าเขาเกิดอยู่แล้ว เขามีอยู่แล้ว เหมือนละครตัวไหนโผล่ออกมา
อืม
ละครโทสะเกิด
อ่า
ก็เรียนรู้ก็อ้าวละครโทสะเกิดแล้วนะ ละครโลภะเกิด ดูละครเนี่ยให้ดูละครขันธ์ห้าอย่างนี้แหละตั้งแต่ตื่นจนหลับ ขันธ์ห้ามันเกิดตลอด แต่สำคัญที่คนดูดูเป็นหรือเปล่า
ดูไม่เป็น
ดูละครนะไม่ใช่ไปหัดละครนะ นี่
<laughs> นี่สำคัญที่เรามันเกิดเราก็ ไปกับมันนะ
ไปกับมันคือไปกับอารมณ์
ใช่
ก็กลับมารู้ตัว ไปทางตาไปทางหูก็กลับมารู้ตัว
อ๋อเอาหลักคือกลับมารู้ตัว
คิดนึกปรุงแต่งก็กลับมารู้ตัว นะฮะ
เออ
บอกหลายครั้งแล้วไม่เอาไปใช้เองอ่ะ
อืม
ทุกอารมณ์ทุกทวารเวลารู้เข้าไปก็กลับมารู้สึกตัวเห็นไหมฮะแล้วต่อไปพอเขาชำนาญแล้วอ่ะ พอเขาไปทางตา น้ำเห็นก็เกิดได้เลยไปทางหูน้ำได้ยินก็เกิดได้เลย แต่ฝึกก็ไว้ก่อนฝึกมารู้ปัจจุบันรู้สึกตัวตรงนี้ก่อน และต่อไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็มารู้สึกตัวได้เลย อันนี้คือเป็
อืม
นอะไรอ่ะเป็น เป็น ธรรมชาติของเขาอะก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ธรรมชาติที่รู้เนี่ย ความรู้สึกตัวตัวเนี้ยเขาไม่ค่อยจะชำนาญไม่คุ้นเคย เขาก็ไม่รู้หรอก เขาก็มีอยู่แหละ เขาไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรหรือนามอะไร แต่เนี้ยเราฝึกเอาไว้ก่อน
อ่า
ฝึกเอาไว้ ฝึกนามดูรูป นามดูนาม
อืม
แล้วต่อไปก็ทั้งรูปทั้งนาม ความรู้สึกตัวก็จะเกิดอย่างนี้ ต้องเรียนรู้กับเขาทุกกระบวนท่าไง เรียนรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณที่กิเลสมันเกิด เห็นไหมเพราะเราจะละกิเลสต้องรู้จักกิเลสก่อนกิเลสมันเกิดที่ไหน อาศัยอะไรเกิดแล้วเวลาเกิดแล้วรู้สึกยังไง ไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจ ก็มันมีอยู่แล้วของมันมีอยู่แล้วจะไปยากทำไม
ดูเหมือน <laughs> มันดูเหมือนง่ายแต่ว่า โห
ก็ต้องเรียนรู้ก็มันดิมันสอนเราอยู่นะธรรมชาติมันสอนเรานะ แล้วเราก็ฝึกความเพียรสติสัมปชัญญะตัวนี้แหละแล้วก็เรียนรู้กับมัน นะ ให้ธรรมชาติเป็นครูไง แล้วก็เรียนรู้วิปัสสนานี่นะ ไม่ยากหรอกอย่าไปคิดว่ามันยากดูไม่ได้อะไรอย่างนั้นอย่าไปคิดกับมัน ตอนนี้ไม่ต้องคิดอย่างนั้นแล้วคิดว่าดูได้ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วมีให้ดูอยู่แล้ว นะก็เรียนรู้กับเขาว่าเขาสอนเราอยู่นะตั้งแต่ตื่นจนหลับเอา กลับมาเรื่อง ตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ เห็นไหมนั่นแหละมันสอนเราแล้วมีปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนไหม แล้วไปแก้ทุกข์ห้องน้ำรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทำทุกวัน วันละกี่รอบเห็นไหม หรืออาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เนี่ยก็มีอยู่แล้วของมันมีอยู่แล้ว ไม่ได้ไปสร้างอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษหรอก ของมีอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันน่าจะง่ายนะ แล้วมันก็มีอยู่ทุกวัน ธรรมชาติอย่างเนี้ยแล้วก็มีเหมือนกันอีกนะ
โห
ก็ไม่ยากหรอก ต้องคิดว่ามันไม่ยาก เพราะของมันมีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องหาอีก หาแสดงว่ามันไม่มี ของมันมีอยู่แล้วไม่ต้องหา ดูไม่ไหว เห็นไหมนอกจากทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนแล้วก็มีทุกข์อย่างอื่นเข้ามาอีก เห็นไหม ปวดที่ไหนเนี่ยตื่นขึ้นมาเป็นยังไงเนี่ย
อืม
อาการที่ปวดเป็นยังไงเนี่ย ยืนเดินนั่งนอนแล้วปวดไหม นั่นแหละมันก็พิเศษนั่นก็แล้วก็ มันทุกข์เพิ่มขึ้น แล้วรู้ได้ไหม รู้ได้ไหมหมายถึงรู้เป็นรูปเป็นนามได้ไหมเนี่ยทุกขเวทนาเป็นอะไร
อ๋อ
ก็เป็นนามธรรม
ค่ะ
และนามธรรมตัวเนี้ยทุกขเวทนาเกิดที่ไหน มันก็เกิดที่รูป เสวยรูป ตอนนี้มีไหม ก็มารู้ปัจจุบันอย่างเงี้ยบ่อยๆ เนี่ยก็เรียนรู้กับเขาไม่ยากหรอก ของมันมีอยู่แล้วจะไปยากทำไมไม่ได้ไปสร้างอะไรเนี่ย ไม่ยาก ต้องคิดว่ามันไม่ยากเพราะของมันมีอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอีก
ก็
อันนี้บอกให้รู้เฉยๆว่าเขาไม่อย่างนี้นะ แต่ธรรมชาติที่รู้ว่ามีไหม อารมณ์มันมีอยู่แล้ว และความรู้สึกตัวก็มาเจอกับอารมณ์
โอ้โห
นั้นเองไม่ยากนะ
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยโยมตื่น แล้วความรู้สึก มันก็มาเจอไอ้นิ้วตรงนี้ปวด
มันรายงานให้รู้เลยล่ะ
อ่า แล้วโยมก็ มัน ความรู้สึกตัวมันไม่ได้มา
มันจะมีไม่มีไม่เป็นไรให้รู้ตามที่มันเป็นนั่นแหละนะฮะ เพราะเวลาทุกขเวทนามันกล้ามันก็ไม่เอาหรอก เขาเรียกว่าทุกข์มากก็ดูไม่ได้ ส่วนทุกข์น้อยก็ดูไม่เห็น ทำไมถึงทุกข์มากดูไม่ได้เพราะมันจิตมันก็ตับกระสายก็มันก็วาย เห็นไหม ไอ้ทุกข์น้อยดูไม่เห็นก็คือมันฟุ้งไปเพ้อไปเพลิน คิดเพลินฟุ้งเพลินก็ดูไม่เห็น
อ่า
นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังประมาทยังไม่เป็นไรหรอก เนี่ยยังไม่เป็นไร แต่พอทุกข์จริงๆก็ดูไม่ได้อีก ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะไม่ได้ฝึกไว้ไง
อ่า
แต่ถ้าฝึกไว้ดูได้มันจะ มีอะไรเรียนรู้ก็ ดูได้ แล้วก็ไม่ยากหรอก ไม่ยาก
สำคัญว่ามีสติไหม
นั่นน่ะที่มันมีไหมล่ะ ฝึกสติในการทำอะไรทุกอย่างตรงนั้นแหละ มีหรือเปล่า ไม่มีก็ไม่เป็นไรอีกนะ เอาแค่นี้แหละโมทนา สาธุ